มีน้ำมีเชือก
ถึงแล้วดอยอินทนนท์นาวา
นี
นาวา
่ เข้าสู่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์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 
มันมีน้ำด้วยใช่ไหมพ่อ
มีแต่ใบไม้แห้ง
น่าจะมีนะ
มีน้ำ
ๆใบไม้แห้งให้ลูกเก็บ
สา สามารถเล่นได้
อืม
ใช่ น้ำแถบ เอ้ยเอ้ยวางโทรศัพท์ก่อนนาวานาวิน วางโทรศัพท์
ดูสองข้างทางถนนเขาก็จะมีสิ่ง
ดอยอิน
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
ดอยอินท่านนน
ทะนนท์
ดอยอินท่านอ่อน
ดอยอินทนนท์
อ๋อ
ดอยอินท่านอ่อน
วันนี้ฟรีเหรอวันนี้ฟรีเหรอ
เออสงสัยอะพ่อ
ปกติ
ดอยท่านอ่อน
ปกติตอนเรามาตอน
เขาไม่เก็บหน้าด่านนะ
ปกติตอนเรามาเขาใหญ่เราฟรีวันนั้นมันก็ฟรีนะ
อ๋อโอเค
จำได้ปะ
ดอยอินท่านอ่อน
ทางมันจะสูงมากไหมพ่อ
ใช่ไหมแม่ดอยอินท่านอ่อนโปรดลดความเร็วข้างหน้ามีจุดตรวจความเร็วข้างหน้ามีจุด
ซื้อบัตรที่นี่เนาะ
โอ้ยพ่อมีคนเอารถบ้านมาด้วยอ่ะ
โอ้ยดูสินาวินนาวินเราเรา มาอยู่ท่ามกลางภูเขาแบบนี้นาวินอยู่ได้ไหมไม่มีเซเว่นนะ อ้าว <laughs> จะมีคำอ้าวทำไมอ่ะ
นาวินร้อนเหรอลูก นาวินร้อนเหรอ
ทำไม
นาวินอ้าวไง
อ้าว
อ่าวไทย
ตายแล้วบรรยากาศดีแต่ไม่มีเซเว่น ตายแน่นาวินอยู่ไม่ได้แน่ๆโลกใบนี้
ไม่ได้ไง
เหมือนขาดอะไรไป เยอะเลยใช่ปะ
หาซื้อไม่ได้
ที่ซื้อตั๋ว บัตรผ่านแดน ไปเข้าด่านกัน เอาฮะ
แม่หนูเล่นเพลง
ตั๋ว
Happy Birthday แบบไม่มีแป้นพิมพ์ได้นะ
โอ้โห สุดยอดมากเลยเก่งที่สุด ไปเข้า อุทยานกัน
ทุ่ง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 
เฮ้ยเขาทำอุทยานแบบสะอาดสะอ้านอยู่นะที่นี่นะ รถเยอะมากเลยอะแสดงว่าคนมากางเต็นท์เยอะมากเลยเนาะ อ่ะรอบนี้เราจะเก็บแต้มนะ หลังจากที่ไปเที่ยวทุกทีแล้วไม่เคยได้เก็บแต้มสักรอบเลย
ไม่ ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าเล่มอ่ะซื้อมาเนี่ย
น่าจะประมาณห้าเล่มอะเนาะแต่ลืมลืมลืมตลอดเลย
อืม
ไม่
หายไป
เวลาอันเนี้ยสงสัยต้องเอาไว้ในรถแหละเราจะได้ไม่ลืม
เออเอาไว้ในรถอ่ะ
พอไปเที่ยวไหนเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาออกมาสแตมป์เลย ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ สวยมาก
นาวาเคยเห็นนาขั้นบันไดป่ะ
อุ้ยดูหมอกข้างบน
อืม
เลิศจ้า
บ้านมุงเลยรัวเลยนะ
เราก็เคยชินกับการอยู่แถวนี้เนาะ
นะครับ
บนภูบนดอย นี่นี่นี่พญาเสือโคร่งตัวนี้สวยมากเลย
โอ้
สวย
เออใช่เอามา
ซากุระเมืองไทย
แล้วเมืองไทย
ดูสิ สวยมาก
นี่ตะสันอยู่บ้านนี้แหละ
ต้องไปญี่ปุ่นเลยอยู่ที่นี่แหละ ดูที่นี่เลยนะจ๊ะ อันนี้
จะไปซื้อน้ำ
เรียน
ว่าแล้วข้างบนเขาก็มีน้ำขายแต่ก็อาจจะแพงกว่านิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เรียน
ช่วยเหลือ
เอมีตลาดนัดนะตลาดดอยธรรมชาติ
ซากุระเหรอ
มันลานที่ทำอาหารได้อะ
ซากุระไป
อู้สวยไหม แปลกหูแปลกตา
มองซ้ายมือบ้านกระจก
ตรงไป
มาไปพูดก่อน
จองบ้านกระจกเลยเหรอ
อันนี้เกี่ยวไม่ปาน
อะไรนะ มีหลายโซนอยู่นะพี่พ่อเต็นท์เรามันจะกลางเนินแบบนี้ต้องหาเรียบๆมันเนี่ย
ถ้าถ้าไม่เรียบเป็นตะกลางไม่ได้นะ
อืม
โอเคครับพี่
ลานกางเต็นท์
ครับผมมันเยอะโอเคครับพี่ครับผมเดี๋ยวว่ากันครับ
พอระวังตกล่องระวังตกล่อง
เฮ้ยพี่ห้องกระจกอยู่ตรงไหนวะ
ตรงน่าจะตรงไปเรื่อยๆป่ะยังไม่เห็นห้องกระจกเลย
โทษนะครับ ไอห้องกระบ้านกระจกอยู่ตรงไหนครับที่จะติดต่อลานกางเต็นท์นะครับ บ้านกระจกที่เขาบอกเจ้าหน้าที่เขาบอก ใช่
พอระวังตกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับไม่เป็นไรครับผมครับ
ไปวนเนาะ
แม่ไปยังไงดี ครับ นอนคืนนี้ที่คืนนี้นอนที่นี่กัน
หาที่กางเต็นท์ก่อน ต้องหาเรียบๆอ่ะ
ถุงอะไรลูกจาวินถุงอะไร
รองเท้า
อ่าโอเคเอาใส่ไว้ในรถลูกเปิดประตูใส่ไว้ในรถไม่ต้องถือมา ข้างหลังข้างหลังข้างหน้าเลย
โอ้ยแม่มึงสะดุด <laughs> เกือบหน้าฟั่ม
มาเร็วเร็วเร็ว
อ่ะหลบรถหน่อยจ้า นี่โอ้โห คนมากางเต็นท์กันเยอะเลยนะ
โอ้มันสโลปขนาดนี้ โหดจัง
โหนไง เต็นท์เราจะกางได้อะ
พี่ว่ามันแค่ slope เฉยๆมันก็น่าจะได้อยู่นะแค่มันไม่แค่ให้มันเท่ากันอะ
แถวตรงมุมนู้นไม่มีเหรอพ่อ ฮะ
ไม่รู้
ไม่เอาตรงเนี้ย คนโคตรเยอะเลย น้องวิน เหนื่อยเหรอ <laughs> ไอ้น้องวิน เอ้ยบรรยากาศดีจังเลย
วินวินมามามา
ระวังรถนะลูก หลบรถหน่อย
มามามาพ่อ เป็นไรหนูเป็นไร หนูเป็นไร มึนหัวเหรอ ใช่ไหมมึนหัวใช่ไหม
ทำไมมึนนะ
ตอนนั่งอยู่แล้วแบบ
โอ้ยอะไรตำเท้า ฮะ ตรงนี้เหรอ น่าจะได้อยู่นะ
นั่นดูตรงนี้ไว้พี่นึง ได้อยู่ไหมได้ไหม
ไม่มันคือดอกซากุระจริงๆวะ
อืม ไม่ใช่หรอก
ได้ไหม
ก็ได้อยู่นะ กว้างอยู่
อ่ะเอาวินมันดูกับพ่อ
เพราะแต่เขา โซนนี้เขาไม่ให้ ทำอะไรไม่ใช่เหรอ
อ่ะทำไมอ่ะ ทาง ป้ายตรงไหนป้าย ไม่ป้าย
เอาไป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 หา นี่บริเวณ จองไว้หนึ่งล็อก เดี๋ยวดูก่อนละกันว่าเต็นท์จะกางได้ไหม เฮ้ยแต่ข้างบนก็เป็นเนินอยู่นะ แต่นี่ขึ้นมา ต้นไม้ต้นนี้เหรอ เขามีรถเข็นให้ด้วยเหรอ โอเค เราจะกางกันตรงไหนดี
รู้แผนที่แล้วอ่ะ
รู้แผนที่แล้วใช่ไหม สวย สวยมากไหม อากาศเย็นอยู่นะ ระวังรถนะครับ หนูไปสำรวจแผนที่มาเหรอ ถึงขั้น
ที่ถึงบูดิงนิดนึงอ่ะมันอะไร
ไปลงดิแม่
ถึงขั้นไหลลง
มันดอยเอง แต่ว่านู่นมันคนหนึ่งคนหนึ่งสองร้อยนี่ ใช่ปะ
น้องวิน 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 กางเกงขาด พากันวิ่งลงดอยแล้วทีนี้
แม่ แล้วทำไมไม่ลง
ฮะ
ทำไมไม่ลงอ่ะ
ใคร หนูจะลงเหรอ หนูลงได้ปะ ลงวิ่งไปจับต้นไม้ทีละต้น ทีละต้นน่ะ
แม่
ฮะ
กลางไม้
พาไปหน่อย
จะให้แม่ลง
พาไปหน่อยดิ
จะตกไหมล่ะ ไม่ว่าไม่ลื่นอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ กดวางกล้องกัน ลงจริงอ่ะ อ่ะ ลงก็ลง มาช่วยกันขนมาลูกมา โอ้เก่งมาก
ถ้าปูลงอ่ะ
ผ้าปูเหรอ อ่ะ โอเค เอามา เอาแบกมาเร็ว ไม่เหนื่อยแล้วไม่นอน ฉัน เฮ้ย อันนั้นมันที่นึ่งข้าวไม่ใช่เหรอวะ
หัวเขาเรียกว่าหัว
หวดเหรอ โอเค <laughs> ไม่ทันลูกแล้ว เถียงทุกดอก แล้วก็บอกว่ารัก ดู อ่ะ โอเคพ่อ เดี๋ยวค่อยจัดให้มันสวยๆนะ ตอนนี้ขอ นอนแบก่อนแป๊บนึง <laughs> ปวดหลัง โอเค ไปจัดกันต่อ
มันเย็นมากกว่า
มันเย็นเยอะเลยใช่ไหม
มันเย็นมากกว่า
เมื่อคืนสั่นไหมหนาวแบบหนาวหนาว
ชลบุรีอ่ะ
อ๋อเหรอ มันหนาวกว่าอยู่แล้วลูกอยู่บนดอย เมื่อคืนกี่องศา
แปดองศา
ไม่ใช่ ข้างบนน่ะมาว่าเมื่อคืนกี่องศา ที่เราไปดูพระอาทิตย์ตกอ่ะ
เจ็ดองศา
ฮะ
เจ็ดองศาไหม
สามองศา
สี่
สามดิแม่คะนิ้งขึ้น
แม่คายีน่าขึ้น
แม่แม่คะนิ้งอะที่มันเป็นน้ำแข็งอยู่ตามหญ้า
คืออะไร
เป็นแม่คะนิ้งไงเขาจะเรียกแม่คะนิ้ง
เพราะ
เพราะมันเป็นน้ำแข็ง
น้ำแข็งมันต้องก็ต้องเรียกน้ำ
มันก็คล้ายๆแบบจะเป็นหิมะแหละแต่มันยังไม่ถึงหิมะ
สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับนักเที่ยวท่านใดนะครับสนใจที่จะไป
เพราะว่าถ้าเป็นหิมะก็ต้องติดลบ
เยี่ยมชมความสวยงามธรรมชาตินะครับชมยอดดอยอินทนนท์ของเรานะครับ ทางอินทนนท์ของเราครับก็มีบริการนะครับ
ไปใครจะฉี่ใครจะอะไรก็ไปนะ
นาวินนาวง
รถสาธารณะนะครับ
นาวิน นีบุญ
เราจะมีทำการขายตั๋วนะครับ ตรงที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับตั้งแต่
แต่ละ
นาวินนาวง
เวลา ตีห้าเป็นต้นไปแล้วนะครับ ก็
โอเค
นา
สามารถนะครับซื้อตั๋วนะครับ
วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะนอน
วิน
ตรงที่ทำการนะครับไปถึงยอดดอยนะครับ ก็จะ
ที่กางเต็นท์เลย
ไปกลับนะครับก็จะเที่ยวท่าน่ใดนะครับที่อยากจะใช้บริการรถสาธารณะนะครับ
นี ใต้ต้นสน
ก็สามารถนะครับไปซื้อตั๋วกันได้เลยนะครับ ที่ทำการของเรานะครับ เริ่มขายตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นไปเลยนะครับ
ศาสนา
หน้าลาน
สี
ของขายเพียบเลย
สี สีขาวคือพระมหากษัตริย์ไทย สีน้ำเงินคือ
ไป
คือ
ไปจูงมือพ่อไปแต่
คือชาติ ไม่ว่าไม่ร้องเพลง สีแดงคือศาสนา
โอ้พ่อจะซื้อหมวกให้ลูกเหรอ
ฮะ
พ่อจะซื้อหมวกให้ลูกเหรอ
แดงคือศาสนา สีขาวคือ
นี่วิวข้างบน
สีฟ้าคือ
รถนะจ๊ะ รถนะจ๊ะ พ่อระวังรถนาวาระวังรถ โอ้ รถเยอะน่าดู เดินตลาดกันตลาดหมวก นี่
นี่ไงลูกนี้นะวิน
<laughs> เหี่ยวจัง ลำโพงเหี่ยว ไหนดูดิ
ผมพัง
<laughs> เอาละสวยอ่ะ
นี่นี่นี่
เรา
นี่นะวินนะวิน
เราเลย
เออ
ลูกนี้นี่
ลูกนั้นเหรอได้ได้ได้
ระวังนะระวังนะ
ระวังหัวหัวโขกหัวแตกเลยนะ
เดินไปเดินนี้
อืม
ช่วยได้แค่ตื่น
นี่ แล้วแม่จับ
ซื้อหัว
สวยจังเลยอ่ะ
เหรอ นี่
สวย
แล้วเราร้องเพลงได้ไหม
ไปดูไปไปดูไปดู
ดอกจำปี
ไป ตลาดตลาดหน้าลานกลางเต็นท์
โอ้โหรถเย็นเย็นเย็น
โอ้ นก
ไม่ได้ครับ ได้เท่าไหร่ครับรถ โอ้โห ไปสองร้อยห้าสิบแม่
ฮะ
ไปสองร้อยห้าสิบ
โอ้ ก็ใหญ่อยู่นะ
ไหนนาวินชอบแบบไหน ชอบแบบนี้นาวาเอาป่ะ
พี่
เอาไม่เอา
ถ่ายวิวเฉยๆ นี่ โอ้โห
มีบ้านกลางเต็นท์ด้วย
อันนี้เขาเป็นร้านนั่งกินเหรอ
เขาเอามาตั้งคือให้เราให้เรา
ให้เราอย่าง
หา
ได้ถูกต้อง เออแม่ไปดูบรรยากาศ
เออ วิวดี
อ่ะแม่เริ่มเสร็จถุงมือบนหน้าเลย
โอเค
อ่านี่ บัก ตัวขาก็
ปกติดี
เป็นตัวขา
ตอนนี้ไม่หนาวเลย
ได้เนาะ
เหมือนอยู่ในอากาศบริเวณ สามสิบเก้าองศา
เหรอ
ร้อนมาก
เวอร์แล้วใส่ถุงมือนะ เดี๋ยวจะรอ
ร้อนมากเลยอะ
เดี๋ยวจะรอมาก
ร้อนมากเลย
<laughs>
ร้อนมากเลย
เมื่อเมื่อคืนร้อนไหมสามองศาร้อนเนาะ
ร้อนมาก
ร้อน
ร้อนร้อนมากเลย
เอามา
<laughs> ไปนู่นไปเดินไปดูตรงนู้น
ต้องโอ้ยเอาลูก
ไประวังรถนะ
แม่
เดินเสร็จแล้วก็จะได้กลับเต็นท์เรา โอ้ยอันนี้วิวแบบสวยอ่ะ
แม่
ฮะ
ถ้าจะเลิกขนาดนี้แล้วเด็กกลับชลบุรีเลยละกัน
เออเดินเล่นเฉย
อยากเดินเล่นอยู่ เรือ เรือ
ๆนี่ดูวิวดูวิว ดูวิวนะจ๊ะ ข้ามบันไดเลย สวยเลิศมาก ดีดี เขาเรียกอะไรนะฮีเตอร์เหรอ
ฮีเตอร์
ฮีเตอร์อันนี้ เมื่อเช้าเนี่ยประมาณเจ็ด องศา ตอนเช้าเช้าอ่ะ เก้าแปดเจ็ดลดลงมาเรื่อยๆกลางคืนยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
อืม อืม
มันหนาวตอนเช้า